มาฮอดปลากระเบนมาทางนี้แล้ว ป๊าดพี่น้องจ๊ะ โอ้โห ปลากระเบนตัวใหญ่มาก โอ้โห ดำคือมือคือมืออยู่ข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ป๊าดได้ภาพงามหลาย โอ้ยขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณปีเตอร์ที่พามาเที่ยว I thank you you ปลา นกกระทุง ปลาตัวใหญ่ๆปลากระเบนตัวใหญ่ๆบ่มีแนว
Round for a free feed.
บ่มีแนวกามันเลยค่ะพูดละพูดละพูดละมันว่ายน้ำโชดเต็มไปหมดเลยค่ะ เยอะมากปลากระเบน พูดละ ปลา ปลา เต็มไปหมดเลย ข้างหน้านี่ค่ะ อู้อยากมีกล้องดีๆ ถ่ายชัดๆ ซูมชัดๆพูดละพูดละมาอีกแล้วมาอีกแล้วตัวหนึ่ง ปลาเยอะมากเลยค่ะปลากระเบนทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เยอะมาก ปลาดูดู พูดละพูดละนกอ่ะนกบินโฉบกินเหยื่อน่ะ อู้ยพูดละปลากระเบนมันลอยไปอยู่ทางพุ่นไกลๆพูดละ อันนี้คือเขียง เขียงแล่ปลาสำหรับนักตกปลา ตกได้แล้วก็แล่แล่สะก้อนเอาพุงมันออกนะคะ เอาพุงออก แต่เขาไม่อนุญาตให้ตัดหัวกับตัดหางออกนะคะ ปลาดปลากระเบนโอ้ยสังมามาผีไกลๆว่างหันมันมันมาไกลแล้วค่ะ มันหนึ่งลอยไปมาประทันมัน ปลาเหลียวเห็นปลา ปลาดปลา ปีเตอร์ fish big fish big fish
Down the bottom of the hole.
Oh, there's a ray.
โอ้โห ปลากระเบน
There's a big ray.
ปลาดปลากระเบนพี่น้องเอ้ย
He's gonna take him.
โอ้โหตัวใหญ่คัก ปลาดเหลียวเห็นบ่พี่น้องเหลียวเห็นบ่
Yeah.
โอ้โห ปลาด ปลาดสองตัวปลากระเบนโอ้โห อีพ่ออีแม่เอ้ย โอ้โหสวยงามมากพี่น้องจ๋าปลาด โอ้โห เคยเห็นแต่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำป๊าดตัวใหญ่ โอ้โหได้ภาพสวยงามมากแต่ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมในกล้อง โอ้โห พุละพุละนกอ่ะเก่งคักพุละมุดลงไป
They
หาปลาอยู่ใต้น้ำ
good fast.
พุละพุละพุละ
They're fast, aren't they? Yeah, fast they go.
ป๊าด
They chase fish and catch them. Pretty good.
เราเพิ่นมาตกปลาไหมคะ มันยังเราเฮ็ดบ่เป็นปลาเราบ่ติดเบ็ดมีปลาหลายหลายปลาก็บ่กินเบ็ด กินอยู่กินแต่เหงือกินแต่เหงี่ยมัน ลานหญ้า ข้างหน้า ริมบึง เรียกว่าริมบึงริมอ่าวนะคะ เป็นจุดกางเต็นท์แล้วก็จุด จอดรถคาราแวน หรือรถบ้าน เขาก็จะคิดเป็นคืนค่ะ ค่าบริกา พื้นที่ ยังอยู่เลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศดีมาก เขาเขาจะแบ่งพื้นที่บริเวณนี้ก็จะปูหญ้าเทียม แบ่งล็อกล็อกเอาไว้ ช่วงหยุดนักเรียนก็จะ <coughs> มีคนมา มาพักมามาแคมปิ้งมากางเต็นท์มาเที่ยวพักผ่อน เยอะ คือมีจุดกางเต็นท์เป็น เป็นหลักร้อยนะคะเฉพาะกางเต็นท์นะคะ